สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันหกสิบหก นี้นะครับ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาว ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวพิจิก แล้วก็ลัคนาพิจิกกันก่อนนะครับ โดยจะมีดาวพุธ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีอีกครั้งหนึ่ง โดยดาวพุธเนี่ยจะเดินโคจรเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อ๋อแล้วฝากนิดหนึ่งด้วยนะครับว่าการดูดวงครั้งนี้เป็นการอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยและใช้ลัคนาพิจิกเป็นหลักใครไม่ทราบอนุโลมใช้ราศีเกิดได้นะครับ เราเอาลัคนาเป็นหลักเนาะลัคนาพิจิกนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลขสามได้โคจรไปเป็นประเล็งกับลัคนานะครับแล้วพักองศาแต่ตอนเดือนกุมภาเนี่ยดาวอังคารเดินปกติแล้วทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนั้นเริ่มมีโอกาสมีทิศทางของ เป้าหมายสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จดี เพราะดาวอังคารที่เล็งกับลัคนาของชาวพิจิกได้ตำแหน่งเป็นเขาเรียกว่าองค์เกณฑ์นะครับกีตะเกณฑ์ คำว่ากีตะเกณฑ์เนี่ยแปลว่าดวงของชาวพิจิกนั้นจะมีความมั่นคงความเป็น สิ่งที่ดีนะเพราะว่าดาวอังคารนั้นได้ตำแหน่งราชาโชคถึงแม้จะเป็นประแต่มีตำแหน่งราชาโชคด้วยเล็งลัคนาทำให้ชาวพิจิกได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ที่ทำให้เกิดความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์นะครับการมีสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จดีมากนะครับแต่มันมีทริคอยู่นิดหนึ่งนะครับถึงแม้ดาวอังคารนั้นจะเป็นตำแหน่งประและราชาโชคและเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์แต่ชาวพิจิกเนี่ยมีข้อยกเว้นเยอะมากแต่มีอยู่หนึ่งสิ่งที่ชาวพิจิกลัคนาพิจิกต้องระมัดระวังให้ดีในในทุกๆปีของชาวราศีพิจิก คำว่ากาลกินีของวันเกิดของคุณเนี่ยมันจะเวียนไปเรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าดาว ที่มาสัมพันธ์กับชาวพิจิกเป็นภพ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นกาลกินีจรนะครับจรนะไม่ใช่หลักนะกาลกินีจรนะครับมาอย่างสมมติว่าตอนนี้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ใช่ไหมครับดาวอังคารเนี่ยแต่ถ้าอังคารเนี่ยเป็นกาลกินีจรในพื้นดวงในช่วงปีไหนปีหนึ่งเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าดาวอังคารนั้นอาจจะให้ผลลัพธ์ในสิ่งตรงกันข้ามกับชาวพิจิกเลยนะครับอาจจะล่วงมากกว่าลุ่งเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นเดชเป็นสีเป็น มนตรีโออันนี้ดีมากๆเลยทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนั้นลุ่งไปข้างหน้าแบบก้าวกระโดดเลยนะครับเพราะว่าดาวอังคารเขาพักมานานแล้วตอนนี้เดินหน้าแล้วทำให้ชาวพิจิกนั้นมีการพัฒนาเติบโตแบบก้าวกระโดดแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงของหลักทรัพย์และก็ที่อยู่นะครับหรือมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งต่างๆประสบความสำเร็จมีโครงการมีการคิดการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการพัฒนาไปข้างหน้านะครับแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นชาวพิจิกลัคนาพิจิกเนาะก็มีโอกาสที่จะมีความหวังใหม่เกิดขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาถามว่าแล้วถ้าคนได้ดาว พิจิกใช่ไหมครับถ้ามันเป็นลักษณะของการที่มีเป็นกาลกินีอย่างเงี้ยเล็งลัคนาจะทำยังไงดีก็อยากจะบอกชาวพิจิกสักเล็กน้อยนะครับว่าถ้าคุณเป็นดาวกาลกินี เล็งลัคนาเนี่ยก็ระมัดระวังการ มีหุ้นส่วนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำอะไรเนี่ยก็อย่าไปปฏิสัมพันธ์กับ คนตรงข้ามเพศตรงข้ามมากเกินไปนะครับอะไรประมาณนี้เดี๋ยวดาวอังคารก็ย้ายออกแล้วน่าจะเป็นเดือนมีนาคมเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมันก็อาจจะเหมือนกับอยู่เงียบๆอ่ะดีแล้วเพราะว่าชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกเนี่ยเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอยู่แล้วถ้าเราอยู่ในทิศอยู่ในทางอยู่ในที่ของเรามันก็อาจจะไม่ได้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่มันเลวร้ายอะไรมากเกินไปนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ เอ่อก็ไม่เป็นไรครับยังไงซะมันก็มีข้อยกเว้นนะครับหรือมันก็มีอะไรที่เราต้องดูแลสอดส่องอยู่แล้วก็อย่าพยายามไปแบบหาเรื่องใส่ตัวอะไรมากเกินไปนะครับอยู่นิ่งๆแหละดีที่สุดแล้วเนาะเออประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินการเงินของชาวพิจิกใช่ไหมครับการเงินเนี่ยคือราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าโคจรไปอยู่ในตำแหน่งปุตตะได้ตำแหน่งเป็นราชเกณฑ์นะครับ ได้ตำแหน่งเป็นราชเกณฑ์เลยก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับเพราะว่าราชเกณฑ์เนี่ยหมายถึงผู้มีปัญญาแปลว่าถ้าเราใช้สติปัญญากับการแก้ไขปัญหามีสติรู้ตื่นอยู่ตลอดเวลาก็ทำให้คุณรู้สึกแบบคำว่ามีการรอดพ้นน่ะเออนะครับแล้วก็มีสติในการยับยั้งชั่งใจทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ดูเลวร้ายไปกว่าที่เป็นดาวพฤหัสบดีดวงเดียวน่ะมันก็ทำให้คุณน่ะอยู่รอดปลอดภัยแล้วนะครับมีสติมากๆยังดีที่ดาวพฤหัสบดีโยกกับดาวอังคารนะครับเป็นคู่สมพลฤกษ์ด้วยทำให้ชาวพิจิกนั้นยังรอบคอบอยู่นะครับยังสามารถที่จะยังควบคุมดาวอังคารที่เป็นดาวประจำตัวได้มันมีสติแล้วเราจะ หลุดพ้นรอดพ้นจากปัญหาทุกทั้งปวงนะครับก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะมันเป็นเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะครับปกติก็ขอให้แบบเงียบๆนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ถ้าเรารู้จักที่จะประมาณตนแบบนั้นเป็นต้นทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินอีก สักเล็กน้อยเนาะการเงินของชาวพิจิกเนี่ยก็มีโอกาสเติบโตและพัฒนาที่ดีเพราะคุณอาจจะอยากลงทุนเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวการเงินไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยก็อาจจะอยากมีโครงการมีการคิดมีการไอเดียโปรเจกต์ต่างๆที่ต่อยอดพัฒนาดีเนาะแล้วก็สามารถที่จะต่อเงินแล้วก็ลงทุนประสบความสำเร็จบริหารจัดการเรื่องการเงินได้ดีมากๆเลยดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกก็มีโอกาสที่จะเติบโตพัฒนาในเรื่องของการเงินแล้วก็มีโอกาสที่จะแบบมีการเงินที่พัฒนาไปข้างหน้าเติบโตดีขึ้นนะครับบริหารจัดการได้โอเคเลยดังนั้นเนี่ยการเงินค่อนข้างสะพัดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็การลงทุนการเริ่มต้นต่างๆก็จะโฟลว์แบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวดาวศุกร์เนี่ยกำลังจะเข้ามากุมกับดาวพฤหัสบดีเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคเนาะ ดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพเรือน ภพเรือนวินาศนะครับมาจากภพเรือนวินาศและมาจากภพเรือนปัตตนิเป็นอุดกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีกับดาวศุกร์เนี่ยใช่ไหมครับเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคก็จะได้เงินจาก เพศตรงข้ามแล้วก็ได้เงินจากคู่ครองหรือบางคนอาจจะได้เงินจาก ลับๆเงินทางไกลนะครับหรือเงินต่างแดนใครที่ค้าขายหรือรับเข้าส่งออกต่างๆจะประสบความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่นะครับลงทุนในออนไลน์ต่างๆแบบเนี้ยคำว่าลงทุนออนไลน์หมายถึงค้าขายอีคอมเมิร์ซนะครับไม่ได้แปลว่าคุณไปเล่น อ่ารวยเล่นหุ้นหวยรวยเบอร์แบบนั้นไม่ใช่นะครับหุ้นยังพอได้แต่หวยรวยเบอร์แบบเนี้ยไม่ใช่นะครับหมายถึงว่าเราจะได้ในลักษณะของเงินที่เป็นเงินค้าขายในเรื่องของอ่ะพูดง่ายคือไปขายใน Shopee Lazada ต่างๆหรือพวกบริการ Delivery ต่างๆแบบนี้จะประสบความสำเร็จกว่านะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานสำหรับชาวพิจิกกันบ้างการงานของชาวพิจิกคือราศีสิงห์ของด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะกลุ่มกับดาวเสาร์ด้วยนะครับในช่วงประมาณวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม กุมภาพันธ์หลังจากนั้นวันที่ สิบสาม ก็คือพูดง่ายวันวาเลนไทน์แหละดาวอาทิตย์จะขึ้นไปที่ภพพันธุแปลว่าการงานของตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นมากขึ้นแต่ก็จะมีความรู้สึกร้อนอกร้อนใจจากเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วก็อาจจะมีความขัดแย้งบ้างเล็กๆก็ต้องพยายาม เอ่อค่อยเป็นค่อยไปอย่ารีบอย่าเร่งอย่ามีปัญหาเกินไปนะครับเพราะว่าดาวคู่ธาตุไฟหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกความกดดันหรือความรู้สึกที่แบบ เร่งเกินไปรีบเกินไปอยากประสบความสำเร็จแต่คนอื่นอาจจะดูช้าดูหนืดดูไม่เป็นใจมันทำให้เรารู้สึกแบบกระวนกระวายมีความรู้สึกแบบไม่ได้ดั่งใจมีความรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมแค่นี้ทำไม่ได้เฮ้ยทำไมแค่นี้มันดูแบบติดอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ยไม่ ไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังอะไรแบบนี้มันก็จะมีปัญหาและมีประเด็นกับเพื่อนนะครับแล้วก็ติดต่อสื่อสารเนี่ยระมัดระวังการแปลความผิดนะครับประมาณนี้ได้นะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไงการงานก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เมื่อดาวศุกร์นะครับเลื่อนขึ้นไปดาวอาทิตย์เลื่อนขึ้นไปที่ราศีกุมนะครับเป็นประแต่อยู่ในเรือนพันธุแปลว่าการงานของคุณเนี่ยจะ ค่อยเป็นค่อยไปเป็นประแปลว่าค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วจะค่อยๆประสบความสำเร็จขึ้นแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นแบบ ไม่ได้หวือหวาแต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วประสบความสำเร็จได้แบบนั้นเป็นต้นนะครับยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ยืนด้วยขาของตัวเองได้ประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นนะครับดังนั้น ชาวราศีพิจิกก็ไม่ต้องกังวลใดๆแค่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปประคองไปการงานมีโอกาสเติบโตพัฒนามั่นคงและเข้มแข็งดีนะครับแล้วก็อย่าใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจนะก็ค่อยๆเป็นทุกอย่างก็จะโอเคดีเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกกันบ้างความรักของชาวพิจิกคือราศี พฤษภของด้วยดาวศุกร์เลขหกได้โคจรไปอยู่ในราศีกุมนะครับช่วงแรกก็จะอยู่ในภพเรือนพันธุแล้วก็จะเลื่อนขึ้นไปเป็น อุดอยู่ในเรือนปุตตะทีนี้ก็จะประสบความสำเร็จปังๆเลยดาวศุกร์อยู่ในเรือนพันธุกันในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสิบแปด กุมภาหลังจาก สิบแปด ก็จะเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนปุตตะทีนี้แหละชาวพิจิกก็จะสดใสเบิกบานนะครับดีมากๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์วาเลนไทน์ปีนี้ชาวพิจิกยังถือว่ามีโอกาสมีความสุขความสมหวังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีแต่นิดๆหน่อยๆนะครับตรงที่ว่า ชาวพิจิกมีดาวประจำตัวคือดาวอังคารโคจรเป็นประมันทำให้เราไม่ค่อยแบบอยู่ในร่องอยู่ในรอยทำให้เรารู้สึกมีความแบบคาดหวังแต่มันดูช้าหน่อยอะไรแบบนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่ความรักความสัมพันธ์น่ะอยู่ในตำแหน่งพันธุคือความมั่นคงและเลื่อนขึ้นไปเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนปุตตะมันมีแต่สิ่งที่ดีตามมานะครับถ้าเรารู้จักใช้ในเรื่องของ เอ่อการบริหารการจัดการในเรื่องของ mindset อารมณ์ความรู้สึกของเราเนาะยังไงซะชาวพิจิกนั้นมีโอกาสที่จะแบบได้ความรักความสัมพันธ์เด่นแบบเด่นมากปังมากนะครับแค่เราอาจจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปเล็กน้อยดวงคุณดีแล้วไม่จำเป็นต้องรีบถ้าเราแบบรีบเกินไปมันอาจจะมีปัญหาบ้างที่ต้องจัดการต้องเคลียร์ต้องแก้ไขบ้างแต่โดยภาพรวมยังไงก็ประสบความสำเร็จใครที่ต้องการ commitment นะครับมีโอกาสได้ commitment ใครที่ต้องการที่จะมีงานมั่นหมายงานแต่งงานก็มีโอกาสที่จะมีความ การมั่นหมายการแต่งงานนะครับ และก็วันวาเลนไทน์ก็มีความสุขความสมหวังที่ดี ดังนั้นเนี่ยคืออะไรก็เหมือนกับจะค่อนข้างดูโอเค ดูดีเลยแหละ แต่นะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงแล้วกันนะครับ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบจนเกินไปยังไง ความรักความสัมพันธ์ก็ยังถือว่าเป็นแนวโน้มทิศทางที่ประสบความสำเร็จวาเลนไทน์นี้ก็ถือว่าเป็นราศีที่ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จมากนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็ถือว่ายินดีกับชาวพิจิกด้วยนะครับนะใครไม่มีคู่ก็มีโอกาสจะได้คู่ ใครที่มีคู่อยู่แล้วก็มีโอกาสจะมีความสุขความสมหวังนะมีความชื่นมื่นกันมากขึ้น แต่อย่าเอาแต่ใจเกินไปนะ ดาวศุกร์เนี่ยจะเป็น มหาอุดอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าอารมณ์ความรู้สึก เราจะมีความรู้สึกพองโตนะครับ ใจใหญ่มากขึ้น มีความรู้สึกปลื้มปริ่ม แต่มันอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกกดดันบ้างเล็กน้อย อันนี้ก็ต้องพยายามบริหารจัดการในเรื่องของ mindset อารมณ์ความรู้สึก แล้วความรักของคุณจะเติบโตพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดี ได้ commitment ได้งานแต่งได้การมั่นหมายประมาณนี้นะครับก็ยินดีกับชาวพิจิกด้วยในวันวาเลนไทน์นะครับ ขอให้มีความสุขความสมหวังมากๆ สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ